สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะ เจอกันเช่นเคยกับการพาชมรถนะครับนี่วันนี้ ฟ้าครึ้มๆเลย แล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับ ที่แถวบ้านพี่นกก็ฝนตกด้วยนะครับนี่วันนี้ฟ้าครึ้มๆบรรยากาศดีมากๆนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Isuzu Mu X สองคูณสี่ Two Wheel Drive สาม สามจุดศูนย์ Elegant เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สีขาวมุกนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่
หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันบาทนะครับนี่ราคา
หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันบาท
หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันบาท
สี่แสนสองหมื่นสี่พันบาท ก็ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้เหมือนกันนะสำหรับเจ้า Mu X สามจุดศูนย์ Elegant คันนี้นะครับนี่เป็นตัวรองท็อป รองลงมาจากตัว Ultimate นะครับนี่ แล้วก็ออปชั่นระบบความปลอดภัยความสวยงามถือว่าจัดเต็มจริงๆในทุกครอบครัว อยากได้รถ พี พี วี แบบคุ้มค่าน่าใช้ แต่ว่าไม่ซีเรียสเรื่องระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอ เอส ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยสำหรับเจ้า Elegant คันนี้นะครับ ตัว Elegant นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi Bi-Beam แอล อี ดี นะครับนี่ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี แอล อี ดี Light นะครับนี่ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่จะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ สวยงามมากๆตัวไฟหน้าของ Mu X นะครับนี่ไฟส่องสว่าง เวลากลางวัน Daytime Running Light ก็ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนี่ไฟหน้าแบบ Aero Signature สวยงามจริงๆ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนกระจังหน้านี่กระจังหน้า ด้านในที่เป็นทรงเขี้ยวก็จะเป็นสี Black Chrome นะครับหรือสีโครเมียมแบบไหม้นะครับนี่แล้วก็แถบด้านนอก เป็นสีโครเมียมปกติ แล้วก็ แถบตรงนี้ที่เป็นสีเทานะครับนี่ดีไซน์สวยงามมากๆเลยส่วน กันชนหน้านี่ ถือว่าสวยเหมือนกันนะนี่กันชนหน้าก็เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย มาพร้อมเซนเซนเซอร์กะระยะ ด้านหน้าอีก สอง จุดที่กันชนหน้า ส่วนที่กระจังหน้าเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยอีก สอง จุดนะครับนี่ รังผึ้งด้านในก็จะเป็นสีดำเงานะครับนี่ โลโก้ Isuzu เป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ล้อในตัว Elegant ก็จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับนี่ดีไซน์สีเทาแบบนี้เลย พร้อมยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ของ Bridgestone Dueler High Terrain นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับนี่ดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนทั้ง สี่ ล้อนะครับ แล้วก็ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ สอง ชั้น พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น five link พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็โช้คอัพนะครับนี่ นี่ล้อลายนี้ถือว่าสวยเหมือนกันนะนี่ตัว Elegant นะครับนี่สวย สวยไม่แพ้ตัว Ultimate เลยนะครับนี่ แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวบันไดข้างก็จะเป็น สีดำด้านตัดกับแถบตรงนี้ที่เป็น สีเทาอ่อนนะดีไซน์สวยแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำด้านนี่แล้วก็มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี อยู่ตรงนี้เลย สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้นะครับ กระจกบังลมหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับสำหรับตัว Elegant นะครับยังไม่ได้เป็น ไอ อาร์ Cut แต่อย่างใดนี่ยังไม่ได้เป็น ไอ อาร์ Cut แต่อย่างใดแม่ พูดผิดพูดผิดบ่อยแล้วขออภัยด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ใบปัดน้ำฝนนี่เป็นแบบ built-in นะครับนี่พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนกัดบนก้านปัดนะครับนี่ปัดได้สะอาดหมดจด แล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่เลยทีเดียว แต่ว่าวิธีการยกนั้นศึกษาได้จากคู่มือหรือช่อง YouTube ของ เซลล์หลายๆคนนะครับนี่หรือไม่ก็ศึกษาจาก YouTube ของ เซลล์พี่ต่ายอีซูซุบุรีรัมย์คิงยนต์ก็ได้นะครับนี่หรือศึกษาได้จากคู่มือก็ได้นะครับนี่เพราะว่าพี่นุกก็ยังไม่มีรถเป็นของตัวเองครับนี่ ที่มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งสี่บานเลย แล้วก็มีปุ่มนี่ Smart Keyless ปุ่มสีดำนี่ล็อกและปลดล็อกประตูได้ แต่ว่าต้องมีกุญแจรีโมทติดตัวด้วยนะ เสา บีเป็นสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่าง แถบด้านบนก็จะเป็นสีดำส่วนด้านล่างก็จะเป็นแถบสีโครเมียมนะครับมีสีโครเมียม สวยๆหรูๆแบบนี้เลย มีราวหลังคามาให้ด้วย ที่เป็น trim สีเทานะครับ สีเทาสวยๆแบบนี้เลย เสาตรงนี้ก็เหมือนกันสีดำนะครับ นี่โอ้พี่นกชอบอะล้อลายนี้ถือว่าสวยจริงๆนะครับนี่ ดิสเบรกสี่ล้อกับช่วงล่างหลังแบบ Five Link Suspension นะครับ ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ Village Signature แอล อี ดี ดีไซน์สวยๆ แบบนี้เลยนี่ทั้งไฟหรี่ไฟเบรก เป็นแบบ แอล อี ดี นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟถอยนะครับ มีโลโก้ MU-X ด้วยนะครับนี่ ไฟถอยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟหรี่ไฟเบรก ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้สปอยเลอร์หลังนี่สปอยเลอร์หลังสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยเสาอากาศเสาอากาศก็เป็นครีบฉลามนะครับนี่ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยเสาอากาศครีบฉลามนะครับนี่รับสัญญาณได้อย่างชัดเจนนะครับประตูท้ายก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายสบายๆด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมกับ step sensor หรือ step sensor จะอยู่ สองจุดตรงนี้เลยเวลา เรามีกุญแจติดตัวนี่ เดินเข้าหาตัวและถอยหลังและก็ถอยหลังอีกหนึ่งก้าวก็จะก็จะสามารถเปิดได้ง่ายสบายๆนะครับนี่แต่ว่า เครื่องยนต์ต้องเครื่องยนต์ต้องดับรถต้องล็อกนะครับนี่กุญแจต้องมีติดตัวด้วยนะครับนี่ ประตูท้ายถือว่าดีไซน์สวยเหมือนกันกระจกบานหลังก็ มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้มีใบปัดน้ำฝนมาให้ด้วยนะครับนี่โลโก้ Isuzu Mu-X แบบโครเมียมเลยนะครับนี่ส่วนกันชนท้ายก็ อย่างนี้แหละนี่มี การตกแต่งสีเทาตรงนี้เลย อันนี้เพื่อลากจูงเนี่ยเพื่อในการลากจูงเนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟทับทิมอะไรสักอย่างนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีกสี่จุดด้วยนะครับนี่ ส่วนระบบความปลอดภัยของ Mu-X Elegant นะครับนี่ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเหมือนกันนะครับทั้งระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เข็มขัดนิรภัย สามจุดเจ็ด ที่นั่งถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส คู่หน้า สอง ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี หรือ Hill Descent Control นะครับ Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง แล้วก็ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ แปด จุดรอบคันหรือ Park Sensor นะครับนี่ ตัวระบบความปลอดภัยถึงแม้ว่า จะไม่มี เอ ดี เอ เอส เหมือนตัว Ultimate แต่ก็ พื้นฐานก็ให้มาเยอะเหมือนกันสำหรับตัว Elegant นะครับ ถือว่าเน้นความคุ้มค่านะครับนี่น่าใช้มากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับว่าเจ้าตัว Mu-X Elegant นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่ นี่ ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ดีไซน์เดียวกับตัว Ultimate นะครับนี่แต่ว่า จะมีจะมีจุดแตกต่างจากตัว Ultimate อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวจะไล่ทีละจุดเลยนะครับนี่ภายในห้องโดยสารก็ถือว่าหรูหรากว้างสบายบรรยากาศดีมากๆเลยนะ ตามแบบฉบับ Mu-X เลยทีเดียวนะครับนี่เป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินแล้วก็สีน้ำตาลนะครับนี่สวยจริงๆนะครับ แผงข้างประตูก็จะเป็น บุยูริเทนสีดำเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลย แล้วก็มีการตกแต่งบุหนัง soft touch สีน้ำตาลเดินได้ด้วยสีครีมนะครับ แล้วก็แถบตรงนี้ที่เป็น สีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็ลายดาบเป็นสีดำเงาตัดกับสีเงินนะครับ มือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็นสีโครเมียมทั้งสีบานเลย ที่ล็อกและปลดล็อกประตูนะครับ พร้อมระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมนิรภัยทำงาน ที่พักแขนข้างประตูก็บุหนังสีดำไม่ใช่สิบุหนังสีน้ำตาลเดินได้ด้วยสีครีมนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลย ตัวกระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าระบบออโต้และการหนีบ Jam Protection จะมีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวากดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับช่องวางหนังสือวางขวดน้ำลำโพงมีแปดตำแหน่งนะลำโพงมีแปดตำแหน่งนะครับ เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีน้ำตาล เดินได้ด้วยสีครีม ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับ รับสรีระได้ดีนะครับนี่ เพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้ทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับรับสรีระได้ดีนะครับ แล้วก็มี Coolmax ด้วยนี่ Coolmax ช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับนี่ทำให้เรานั้นนั่งสบายไม่ร้อนด้วยนะครับนี่ การปรับเบาะนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่เป็นแบบปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับที่ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า จริงๆตัว Elegant ก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะ เดี๋ยวพี่นุก จะดูแป๊บหนึ่งเนาะว่า พูดฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้าหรือว่าปรับ manual นะครับ อ๋อปรับ manual นะครับนี่ตัว Elegant ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าจะปรับแบบ manual นะครับ ถ้าเป็นตัว Ultimate จะปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทางนะครับ อันนี้ตัว Elegant นะจะปรับ manual อยู่เลื่อนเอนได้นะครับนี่ อุ้ย นี่ แต่ก็ยังน่าเล่นเหมือนกันนะครับในสำหรับตัว Elegant นะครับนี่ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าถือว่าสวยจริงๆนะครับนี่ตามสไตล์ MU-X เลยนะครับนี่ สวยงามหรูหราดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับนี่ ถือว่าออปชั่นก็ถือว่าพอเพียงละ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับพวงมาลัยก็เป็นหุ้มหนังสีดำเดินได้ด้วยสีเงินดีไซน์สวยงาม ปรับระดับได้สี่ทิศทางทุกรุ่นเลยนะครับมีปุ่ม multifunction สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและการรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยนะครับนี่ถ้าเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธนะส่วนด้านขวาก็เป็น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ เพิ่มความเร็วลดความเร็วยกเลิก อันนี้ก็เป็นตัวปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับนี่ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ฝั่งคอนโซลด้านหน้าสองคู่หน้าตรงนี้เลย พร้อมการตกแต่งแถบสีโครเมียมด้วยนะครับ ทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ทุกรุ่นนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำครบครันเลยทั้งฝั่งผู้ขับ ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านี่มีมาให้ครบเลย อันนี้เปิดปิด step sensor เนาะอันนี้เปิดปิด ฝาท้ายรถนะครับนี่แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม ความแรงของพัดลมนะประมาณนี้ อันนี้เป็นกล่องเก็บของนี่ แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงรถนะครับนี่ เปิดฝากระโปรงรถนะครับ มือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมด แปดตำแหน่ง แปดตำแหน่งนะครับนี่ มีแปดตำแหน่งนะสำหรับมือจับขึ้นรถมีตรงที่เสาบีด้วยนี่ถือว่า เหมาะกับผู้ใหญ่เลยเวลาผู้ใหญ่ขึ้น
หรือคนแก่ขึ้นน่ะเวลามีผู้ใหญ่หรือคนแก่ขึ้นน่ะมือจับตรงที่เสาบีนั้นจะได้ขึ้นรถอย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะครับอ่านี่
มาตรวัดเรืองแสงแบบ Super Vision นั้นพยายามออกแบบให้ดูสวยงามมากยิ่งมากยิ่งขึ้นเลยสำหรับตัว MU-X นะครับนี่สวยงาม ดูหรูหราพรีเมียม เหมือนของหายากประมาณนี้นะครับด้านซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ส่วนด้านด้านขวาก็เป็นมาตรวัดกิโลเมตรนะครับนี่ตรงกลางก็เป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนคมชัดแล้วก็สวยงามมากๆเลยเป็นจอดิจิตอลตรงนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ระบุว่าน้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่ หรือหมดแล้วหรือยังทริป A ทริป B ก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ วัสดุแผงคอนโซลด้านหน้าก็ประมาณนี้แหละ บุหนัง soft touch สีน้ำตาลเดินด้ายด้วยสีครีมมีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนะครับนี่ มีสีน้ำตาลมันจะดูเข้มๆหน่อยนะ มีปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนะครับนี่
การตกแต่งแถบคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแถบสีน้ำตาลอ่อนๆดีไซน์สวยงามหรูหราแบบนี้เลยช่องเก็บของด้านบนแล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างนะครับเก็บของได้อเนกประสงค์หลากหลายและก็เก็บคู่มือการใช้รถของ Isuzu ได้ด้วยนะครับ
ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด
เก้า นิ้ว
ดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้
สมาร์ทโฟนได้
Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวนะครับมีปุ่มควบคุมต่างๆก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยหรือจะกด
หรือจะกดที่ตัวพวงมาลัยก็ได้นะครับ
ที่พวงมาลัยก็ได้นะ
ปุ่ม Push Start นะครับ สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสด้วยปุ่ม Push Start นะครับแต่จะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Isuzu Genius Entry นะครับ พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับ สัญญาณการขโมยก็มีมาให้ทุกรุ่นใน Elegant นะครับ แอร์ในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบออโต้สองโซน แยกอิสระซ้ายขวานะครับนี่รูปทรงเปียโน ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนี่ ใช้งานง่ายสะดวกสบาย เย็นสบาย แล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่นได้ถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ Power Outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ต่อช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ให้มา หนึ่ง ช่องตรงนี้เลยนะครับ ข้างละ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็มีที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นช่องวางโทรศัพท์มือถือนะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนนะครับเป็นแบบออโต้ตัดแสงอัตโนมัติ เอ ซี Mirror แล้วนะครับสำหรับกระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนเป็นแบบออโต้แล้วนะครับ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารบริเวณด้านหน้าหรือไฟส่องอ่านแผนที่นะครับยังคงเป็นหลอดสีส้มธรรมดาอยู่นะครับนี่เปิดให้ดูเลยนะครับนี่เช่นเดียวกับตรงกลางด้านหลังด้วยนะครับนี่ไฟไฟส่องสว่างยังเป็นหลอดสีส้มธรรมดานะครับกล่องเก็บแว่นตาก็เก็บแว่นตาตรงนี้ได้สบายๆเลยนะครับที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านั้นเป็นวัสดุหุ้มผ้าและ พี วี ซี สีเงินนะครับมีกระจกส่องแต่งหน้าแล้วก็ไฟมาให้ด้วยนะครับนี่มีกระจกส่องแต่งหน้าแล้วก็ไฟด้วยนะครับนี่สว่างแน่นอนเวลาแต่งหน้านะครับนี่ นี่เห็นพี่นุกใส่เสื้อ The New Mu X ไหมนี่ บุตรหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุดนะครับก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้ตามอัธยาศัยของท่านนะครับนี่ ก็ส่องแต่งหน้าได้เลยตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ มีเหมือนกันหมดเลยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมระบบ Revtronic นะครับเกียร์ออโต้ หก สปีด พร้อมระบบ Revtronic เข้าเกียร์ง่ายสบายๆราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวนะครับนี่ เข้าเกียร์ง่ายขับขี่สะดวกสบายใช้งานง่ายหัวเกียร์ก็ออกแบบได้อย่างสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่ เป็นหุ้มหนังสีดำพร้อมสีดำเงาด้วยนะครับนี่ด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม Park Sensor หรือเซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอด แปด จุดรอบคันแล้วก็มีปุ่มตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดชั่วคราวนะครับส่วนด้านขวาก็เป็นปุ่ม อี เอส ซี ที ซี เอส ควบคุมการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีประมาณนี้เปิดปิดได้ง่ายแต่ทางที่ดีเปิดตลอดเวลาจะดีมากๆเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ยังมีระบบลงทางลาดชัน เอช ดี ซี หรือ Hill Descent Control นะครับเบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold แล้วนะครับนี่ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับที่วางแก้วน้ำสองแก้วที่คอนโซลกลางนะครับที่พักแขนตรงกลางเป็นแบบบุหนังสีน้ำตาลเดินได้ด้วยสีน้ำตาลสวยงามแบบนี้เลยนะครับมีช่องเก็บของตรงกลางมาให้ด้วยนะครับนี่ ใบปัดน้ำฝนนะครับยังเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับแต่ก้านใบปัดน้ำฝนนั้นเป็นแบบ built-in พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนก้านปัดนะครับนี่ปัดได้สะอาดหมดจดแน่นอนแล้วก็ตรงนี้เป็นเปิดปิดไฟหน้าเปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับยังไม่ได้เป็นออโต้แต่อย่างใด เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งผู้โดยสารแถวสองและแถวสามกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นเดี๋ยวขอดู แบบปรับพับราบก่อนนี่ขอดูแบบปรับพับราบก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ แหมจะพูดผิดพูดถูกหน่อยพูดรัวๆไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับนี่แล้วก็ขออภัยอีกครั้งในเรื่องของไมค์ไลฟ์สดด้วยนะครับก็ไปเผลอกดทับแล้วมันดับเฉยเลยนะครับเสียงหายเฉยเลยเลยมาพากข้อมูลต่อที่บ้านแทนนะครับเบาะนั่งทั้งแถวสองและแถวสามนั้นก็สามารถปรับพับแบบราบได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับจะบรรทุกของบรรทุกสัมภาระหรือจะบรรทุกถุงก๊อฟก็ได้กระถางต้นไม้ สัมภาระต่างๆ เป็นต้นประมาณนี้ก็สามารถบรรทุกได้สบายๆ พร้อมกับช่องเสียบ power outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พร้อมกับไฟนี่อยู่ด้านหลังเลยหนึ่งฝั่งนะครับนี่ สะดวกสบายครบครันเลยทีเดียวเอาละครับเดี๋ยวพี่นกขออนุญาตลองนั่งแถวสามดูนะครับเดี๋ยวพาไปดูแถวสามเลยนะครับ นี่ฝั่งผู้โดยสารแถวสามนะครับก็ถือว่านั่งได้สบายกว้างขวางเหมือนกันนะครับเบาะก็เป็นแบบหนังแท้สีน้ำตาลนะครับพื้นที่ก็กว้างมากๆอ่ะ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวจะนั่งทีเดียวเลยนั่งโชว์ให้รวดเดียวเลยนะครับสำหรับเบาะแถวสามนะครับนี่ ก็ พอนั่งได้นะครับพื้นที่ก็กว้างมากๆเลยนั่งได้สะดวกสบายเหมือนกันแม้ว่าเบาะแถวสองจะไม่มีที่เลื่อนเอนก็ตามเหมือนยี่ห้ออื่นก็ตามแต่เบาะ แต่ฝั่งแถวสามของ MU-X MU-X นั้นนั่งได้สบายมากๆเลยนะครับนี่นั่งได้สะดวกสบายพื้นที่กว้างจริงๆพร้อมกับที่วางแก้วน้ำทั้งสองฝั่งเลยที่วางแก้วน้ำก็มีมาให้ด้วยนะครับนี่ ที่วางแก้วน้ำทั้งสองฝั่งนะครับก็ พื้นที่กว้างนั่งสบายเหมือนกันนะแม้ว่าเบาะแถวสองจะไม่มีที่เลื่อนเอนก็ตามนะครับนี่ แต่ก็ต้องยอมรับว่านั่งสบายจริงๆสำหรับ MU-X นะครับทั้งแถวสามแล้วก็แถวสองนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับ ก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งไมค์ไลฟ์สดมันช็อตมันแบตหมดไปแล้วเมื่อวานก็รีวิวรถไปสี่คันรถก็เลยต้องพากข้อมูลที่บ้านแทนนะครับนี่ ก็เบาะ ฝั่งผู้โดยสารแถวสองนะครับก็ถือว่า กว้างขวางเหมือนกันนั่งได้สบายเหมือนกันนะครับนี่สะดวกสบายทั้งครอบครัวแน่นอนนะครับนี่ เบาะนั่งก็ออกแบบได้สวยงามมากๆเบาะนั่งแถวสองแล้วก็แถวสามก็เหมือนกันเลยเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีน้ำตาลเดินได้ด้วยสีครีมดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็สามารถปรับพับแบบ one touch แล้วก็ปรับพับแบบปรับพับแบบราบได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับมีลำโพงมาให้ด้วยนี่แผงประตูสวยงามมากๆเลยเป็นสีน้ำตาลนะครับ มือจับขึ้นรถที่เสาบีถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับก็เบาะแถวสองนะครับนั่งได้สบายกว้างขวางมากๆนั่งได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับนี่พื้นที่กว้างมากๆเบาะแถวสองนั้นมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ไอโซฟิก ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ ถ้าต้องการพักแขนก็ที่พักแขนตรงกลางพักแขนได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะครับอันนี้จะถอดออกไม่ได้บ้างเพราะว่าเขาใส่ถุงนะครับนี่ แล้วก็มีปลั๊กไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับนี่ ชาร์จ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้โน้ตบุ๊กได้สะดวกสบายแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A ทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองช่องเลยนะครับนี่ ชาร์จได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับนี่ ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารแถวสองก็มีมาให้ครบนะครับนี่ แต่ปรับความแรงได้จากตรงนี้เลยนี่ ปรับความแรงได้จากตรงนี้สะดวกสบาย ไฟส่องสว่างก็เป็นหลอดสีส้มธรรมดานะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับนี่ทั้งตอนหน้าและตอนกลางนะครับ ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารแถว สาม ก็มีมาให้ครบนะครับนี่ แต่ปรับความแรงได้จากตรงนี้ที่เดียวเท่านั้นนะแถว สอง นะครับ <laughs> โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับ โอเค และนี่ก็คือภายในห้องโดยสารของ Isuzu Mu X two Wheel Drive สามจุดศูนย์ Elegant Gear Auto หก Speed นะครับ นี่ภายในห้องโดยสารหรูหรากว้างมากๆ ออปชั่นพอเพียงละระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงช่วงสุดท้ายนั้น ไปเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องยนต์ Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power กันก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตลงรถก่อนนะครับ อ่า ลงรถก่อนนะครับ นี่ อ่ะ อันนี้กลับคืนได้ไหมอ่ะ กลับคืนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ หรือเบาะสวยมากๆเลยนะครับ เบาะสีน้ำตาลถือว่าสวยมากๆ แผงประตูบุหนังสีน้ำตาลถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่านี่ Isuzu Mu X two Wheel Drive สามจุดศูนย์ Elegant นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ Isuzu สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ขนาด สามพัน ซีซี รหัส สี่ เจ็ด เจ็ด สาม ที ซี เอ็กซ์ วี จี เอส Turbo Intercooler สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ต่อ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ Electronic วี จี เอส Turbo Intercooler ขนาดใหญ่ ทำให้ประสิทธิภาพอัดอัดอัดอากาศได้ดี ตอบสนองดียิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับ และถือว่าแรงจริงประหยัดจริงนะครับ รับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อนนะครับนี่ แล้วก็อย่าลืมนำรถเข้าเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการ Isuzu ใกล้บ้านท่านทุกๆ หก เดือนหรือประมาณหมื่นกว่าๆกิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถท่านได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ นี่ครบถ้วนกระบวนความนะครับ นี่สุดยอดไปเลยลูกค้า Isuzu ให้การยอมรับนะครับ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ และนี่ก็คือ Isuzu Mu X two Wheel Drive สามจุดศูนย์ Elegant เกียร์ออโต้ หก สปีด สีขาวมุก ในราคาค่าตัว หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาท ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ถูกต้องแล้วนะครับหนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับราคานี้ของรุ่น Two Wheel Drive สามจุดศูนย์ Elegant นะครับ ก็ไมค์ไลฟ์สดมาจากอูอีอูอีบ้างเสียงเหมือนเหมือนวิทยุ เอ เอ็ม นะครับ ก็ ราคาก็ถูกด้วย กว่าจะได้ราคาแพงก็ต้องหาเงินเพิ่มนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นั้นลูกค้า Isuzu ให้การยอมรับเลยทีเดียวนะครับนี่ และนี่ก็คือ Isuzu Mu X Two Wheel Drive สองคูณสี่ สามจุดศูนย์ Elegant เกียร์ออโต้ หก สปีด สีขาวมุกในราคาค่าตัว หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ นี่ถือว่าสวยงามคุ้มค่าน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ นี่คุ้มค่าน่าใช้น่าใช้จริงๆมีพี่นุกอยากได้มากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูมทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจรถอีซูซุสักคันหรือสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบะ D-Max พี พี วี Mu X หรือว่ารถบรรทุกประมาณนี้ หรือว่ามาทดลองขับรถ Isuzu ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Isuzu หรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ กับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย จะมีที่ปรึกษาการขาย ขอให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ โปรโมชั่นแคมเปญพิเศษ แล้วก็กิจกรรมดีๆ เขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็ก ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้านี้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ หรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่าน โชคดี ปีมังกรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ